i Just... สวัดีครับสวัสดีครับนี่คือรายการสุขไรสวยซึ่งเป็นอีกวันหนึ่งที่เป็นวันที่สําคัญน่ใช่แล้วะค,ะครับเพราะว่าเรื่องของโรคเอดส์นั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ทําให้หลายๆคนเป็นทุกข์มากนะคะคนเป็นก็ทุกข์ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็ทุกข์นะคะแต่วันนี้เนี่ยเรามีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้ท่านมีความรู้สึกสบายใจขึ้นวันนับเวลานี้เนี่ยนักวิยทยาศาสตร์ไทยของเราเนี่ยสามารถที่จะคิดค้นอาหารเสริมที่จะช่วยบรรเทาเบาบางปัญหาเรื่องของ การติดเชื้อ HIV ครับซึ่งผลก็คือว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอนอยู่อย่างเป็นสุขร่วมกับคนทั่วๆไปได้และจะอยู่ได้อีกนานมากขึ้นใช่แล้วเรื่องนี้เราต้องไปฟังผู้เชี่ยวชาญนะคะที่จะมาเล่าให้เราฟังว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่วันนี้เราจะได้ฟังเรื่องราวของบริษัทเอเชียไฟล์โทรสุริยคจำกัดมหาชนหรือว่าแอปโก้ซึ่งมีส่วนร่วมในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับผู้ป่วยที่เป็นโรคเอดส์หรือว่า HIV นั่นเองครับกับท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษวิริยจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับเราพูดถึง HIV หรือว่าโรคเอดส์ซึ่งทําลายคุณภาพชีวิตของครับครับทีนี้อาจารย์ทําอะไรบ้างคบตอนนี้ครับ ก็เป็นงานต่อเนื่องจริงๆแล้วผมเคยเกินไว้ว่าเราดูแลผู้ป่วยมะเร็งได้แล้วแล้วก็บังเอิญว่ามันมีข้อมูลที่ที่สอดคล้องกันว่าไอ้สิ่งที่เราใช้แก้ไขคนเป็นมะเร็งเนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามาช่วยผู้ป่วยเองด,ด้วยก็เลยเกิดความรู้สึกว่าถ้าเราไม่ทําต่อมันจะเป็นบาปท<ช>ีนี้ก็ลงข้อมูลข้อมูลเบื้องต้นเราก็ทราบดีว่าผู้ที่ติดเชื้อเอชีวีเนี่ยจะไม่เสียชีวิตจากเชื้อเอชไวีเสียชีวิตจากโรคอื่นที่ ช่วยโอกาสในยามที่เม็ดเลือดขาวมีน้อยใช่ครับเพราะไอไอไอชมาว่ากิน CD4 ีโฟเจาเข้าไป c ีดีโซึ่งเป็นเซลล์ภูมิคุ้มกันของเรานเพราะฉะนั้นก็จะติดเชื้อช่วยโอกาสเช่นเชื้อราเชื้อแบคทีเรียเชื้อไวรัสอื่นๆนะครับบ้วนปลอดอักเเพราะฉะนั้นวิธีการรักษาผู้ติดเชื้อไอชก็คือฆ่าเชื้อไอชบีให้หมด แล้วต้องเพิ่ม CD4 ดิโฟด้วยไม่ใช่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งะนะปัจจุบันเนีย่ยาต้านไวรัสสามารถลดเชื้อ HIV ได้แต่ไม่สามารถเพิ่ม c d ดได้รวดเร็วเพิ่มช้าๆหรือบางรายก็ไม่เพิ่มเลยก็แปลว่ายาที่พวกเขากินกินกันอยู่เนี่ยอาจจะลด HIV ได้แต่พวกเขาจะเจอปัญหาแทรกซ้อนบางอย่างเข้ามาในขณะเดียวกันตัว CD 4ซึ่งจะเป็นตัวคอย สร้างภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเนี่ยก็ไม่เพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหมครับก็เพิ่มน้อยเพิ่มน้อยเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็เลยมีการทดลองเพื่อจะให้เห็นว่าอาหารเสริมที่อาจารย์สร้างขึ้นมาได้เนี่ยจะช่วยเพิ่มซ d ดิโฟด้วยใช่ไหมคะแล้วก็เวลากินเข้าไปก็ไม่มีผลข้างเคียงใดแล้วเราก็มั่นใจว่ามันจะไปช่วยจัดการกับไวรัสเสริมด้วยนะครับเมื่อเป็นเช่นนี้โอกาสของการสร้างซิดิโฟเพิ่มแล้วก็ลดไวรัส จนต่ําสุดมันก็เป็นได้นะฮะทีนี้สิ่งที่เราสํารวจจากจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ในปี2010ถึง2013เนี่ยนะครับ,รบนักวิทยาศาสตร์ที่สํารวจเรื่อง HIV เนี่ยก็พบว่าเม็ดเลือดขาวที่เชื้อ HIV ไอวมันทำลายมากที่สุดคือเม็ดเลือดขาวทีเอช17นะฮะทีเฮลเปอรนนะครับแล้วก็มีการศึกษาชัดเจนว่า ทีเสิบเจ็นี่แหละคือตัวที่ควบคุมการแพร่เชื้อของเอชไอีนะครับแล้วก็มีการศึกษาต่อไปว่าถ้าร่างกายของเรามีทีเอสิบเจ็ดมากพออาจจะทําหน้าที่คล้ายๆกับวัคซีนในร่างกายของเราด้วยเชื้อเอชไอวีเข้าไปก็จะไม่ติดนะเชื้อทีเสิบเจ็ดมันก็จะไปกระตุ้นไม่เลือดขาวให้จัดการกันเองอนะครับเมืม่อเป็นเช่นนี้ที7สิบเจ็ดก็เป็นไม่เลือดขาวที่สําคัญมากนะครับ เราได้พัฒนาสูตรขึ้นมานะครับจากการวิจัยของเราอย่างต่อเนื่องในทาง Operation b i บีนี่แหละรเราก็ได้สูตร LIB ขึ้นมาแล้วก็ทดสอบที่ศูนย์เทคโนโลยีชีวาการแพทย์มลัยเชียงใหม่ภายใต้การควบคุมของศาสตราจารย์ดรวัชระกระสินเลิกนักภูมิคุ้นการวิทยาอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับเราก็ใช้ LIB 4แคปซูลต่อวันนะครับเราก็พบว่าอาสาสมัครมีสุขภาพดีขึ้นในปกปิ ใน15วันนะครับแล้วเพิ่ม CD4 ได้โดย TS1 เพิ่มขึ้น2เท่าแล้วก็ TS17 เพิ่มขึ้น5เท่านะครับระบบภูมิต้านทานก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเมืม่อเป็นเช่นนี้ประสิทธิภาพในการจัดการกับเชื้อ s i v ก็ย่อมจะเพิ่มขึ้นนะครับและจากข้อมูลของเราเมื่อ23 0 0ปีที่แล้วสิ่งที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยคือสารที่เราสกัดได้จากมังคุด ที่เราตั้งชื่อว่า GM1 แล้วมันมีคุณสมบัติในการไประงับเอนไซม์ที่ HIV ใช้ในการแพร่ขยายตัวเพราะฉะนั้นแคปซูลนี้มีประสิทธิภาพสองอย่างก็คือไปเพิ่ม้านทานไปเพิ่มภูมิต้านทานในร่างกายแล้วก็กปทํา้นลด้วยไลยตัว HIV ด้วยซึ่งสามารถจะใช้ควบคู่กับยาต้านไวรัสได้ใช่ครับใช่ครับเพราะเห็นบอกว่ามีผลการวิจัยเรื่องนี้ด้วยใช่ไหมครับอาจารย์ชัดเจนครับชัดเจนครับทีนี้เมื่อเรามั่นใจตรงนั้น เราก็มาดูว่าไอ้ไอบีของเราในผู้ติดเชื้อเนี่ยมันจะให้ผลยังไงนะครับอาจารย์วัชระกับหมอนนพรที่โรงพยาบาลแม่ออนที่เชียงใหม่ร่วมกับคณะวิจัยอีกหลายท่านนะครับก็ทําการทดสอบในโครงการนี้ครับชื่อชื่อนี่นะครับเพื่อที่จะเพิ่มซีดีโฟในผู้ติดเชื้อไอชีนะครับแล้วก็พบว่าผู้ติดเชื้อไอชีมีซีดีโฟเพิ่มขึ้นในเวลาเพียง60วันจากการใช้4แคปซูลต่อวันครับ Uh huh. นะครับก็เป็นความหวังนะฮะก็เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราพบเมื่อผู้ที่เข้ามาทดสอบแต่ละคนมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น,น,นชัดเจนเราก็เลยทั้งหมด27รายเนี่ยเราก็ให้เขาใช้ LA Free uh huh. แล้วก็บอกเขาว่า ฟรีตลอดไปจนกระทั่งผมไปก่อนหรือคุณไปก่อนโอ้โห oh. แล้วอาจารย์ก็มาเติมที่ลบบุรีอีกครับนะแล้วก็นะก่อนที่ถึงลบบุรีครับอาจารย์ครับในโครงการคู่ขนานเนี่ยเราก็ให้ผู้ป่วยที่จุดชื่ออฉีดที่สารพีและที่ที่ดอยสะเก็ดนะครับที่ใช้ยาต้านอยู่นะฮะแล้วก็ใช้แคปซูลของเราด้วยแล้วดูซิว่าเป็นยังไงโดยที่ไม่มีหมอควบคุมนะครับก็พบว่าผลข้างเคียงจากการใช้ยาต้านไวรัสหายไป ไม่มีนะครับแล้วทุกคนก็มีคุณภาวชีวิตเหมือนคนปกติแล้วในกลุ่มนี้มีบางคนที่ติดเชื้อเฉยโอกาสอย่างเช่นเชื้อวัณโรคปอดบวมอาการก็ดีขึ้นครับ,รบเพราะฉะนั้น o p p o r t u n i t y infection นะฮะการติดเชื้อเฉยโอกาส HIV ก็ช่วยได้ก็ช่วยได้ช่วยได้ครับทีนี้อีกครั้งหนึ่งเมื่อโครงการทดสอบของเราจบ กลุ่มนี้เราทําไงครับก็ต้องดูแลต่อสิแอปเปิ้ลจะปล่อยที่ยังไงก็เป็นเสียสาของเรานะก็เป็นสิ่งที่เสียสาของเราก็คือว่า25รายเราก็สัญญากับว่าคุณใช้ต่อไปเถอะนะอาจารย์พิเชษไปก่อนหรือคุณไปก่อนอีกเรื่องหนึ่งคือขอให้หายเถอะระหว่างนั้นอ่าขอให้ใช้ไปเรื่อยๆสุดทายแรงไปเรื่อย้ความมั่นใจตรงนี้เราก็ไปที่บ้านแก่น่านะครับซึ่จังหวัดลบบุรี ซึ่งเป็นบ้านที่ขาวมอสบากชาวเยอรมันตั้งขึ้นมาเมื่อยี่สกว่าปีที่แล้วสมัยที่ไอ้ชัยวีเพิ่งจะค้นพบมันใหม่ๆเด็กที่ติดเชื้อก็เป็นที่รังเกียจก็มาอยู่ภายใต้อุปถัมภ์ของบ้านแกด้านะครับเราก็ไปที่บ้านแกด้าแล้วก็บอกให้บ้านแกด้าคัดดูซิว่าเด็กคนไหนที่ต้องการดูแลพิเศษเขาก็คัดมา17คนคือกลุ่มเด็กที่ติดเชื้อโชยโอกาสแล้วนั่นเองอาจารย์ก็เขากินลิฟเอ็กนะฮะอวีเอาอวีไปให้เขากินใช่ครับใช่ครับก็ให้กินเพิ่มไปนะฮะ กลุ่มนี้ก็เป็นผู้ที่ติดเชื้อราแบคทีเรียแล้วก็มะเร็งนะครับสิ่งที่เราพบครับเราให้ก็สีแคปซูต่อวันติดต่อกันเวลา12เดือนนะฮะอาการออ r เจ n ติากอินเฟคชันเหล่านี้ทุเราลงบางรายหายไปที่ทุเราลงก็คือกรณีของผู้ที่เป็นมะเร็งตับเป็นถึงมะเร็งตับนะมงมะเร็งตับและเอช v ว HIV ด้วยนะครับก็อาการทุเราลงแข็งแรงมาก<อ>นะฮะคุณขวัญใจผู้บริหารของ บ้านแกได้ก็แปลกใจมากว่าอยู่ได้ยังไงครับเพราะฉะนั้นแต่ที่ที่เราดีใจอย่างหนึ่งว่าอาการแทรกซ้อนของโรคเฉื่อยอากาศมันหายไปหรือทุกราลงแล้วทุกรายทุกรายนะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะมีซีดีโฟเพิ่มขึ้นซึ่งจากเดิมเนี่ยทานยาต้านไวรัสอย่างเดียวครับตอนนี้ทานตัวนี้ปุ๊บซีดีโฟเพิ่มขึ้นเฉลี่ยแล้ว67.34%ซึ่งสูงมากนะฮะในเวลา12เดือนนะครับซ,ซึ่งจะบอกในตลาด ไม่มีในตลาดยังยังไม่มีอาหารเสริมชนิดใดที่เพิ่มซดฟนขนาดนี้นะครับเพิ่นงเวลา12เดือนยังไงก็ตามครับก็ยังมีข้อถกเถียงกันว่าไอเชียต้าเนี่ยมันก็จะเพิ่มซิดโฟบ้างแล้วก็ไม่เถียงมันก็มีบ้างนะครับแต่มันเพิ่มช้าแต่เพื่อขจัดข้อสงสัยตรงนั้นเราก็เอาเด็กที่ใช้ยาต้านไวรัสอยู่สำรวจกลับไป6เดือนซิดโฟไม่เพิ่มเลยแล้วก็เราก็ให้เขาใช้9เคปซูต่อวัน Uh huh. เป็นเวลา3เดือนทุกคนซี4ีโวเพิ่มขึ้นสวยงามมากร้อยเปอร์เซ็นเหมือนกันฮะร้อยเปอร์เซ็นตในเวลาเพียง3เดือน uh huh. นะเพราะฉะนั้นเราก็สรุปครับเ i v เพิ่มซี4ีโในกลุ่มผู้ติดเชื้อ HIV ที่ใช้ยาต้านไวรัสแล้วแน่นอนครับครับนะครับตรงนี้อีกครั้งหนึ่งที่บ้านแกด้ามีเด็กที่ใช้เพดวของเรา17คนแต่ละคนคุณภาพชีวิตดีขึ้น ไม่เจ็บไม่ไข่นะฮะแล้วอีก50าสิบกว่าคนเนี่ยจะทํำยังไงจะทําอย่างไรก็ต้องอยากได้บ้างก็ได้ข่าวว่ามีการไปแอบกินของเพื่อนบ้าง๋อ้โหอยากได้อยากได้ข่าวนี้ก็มาถึงผมนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะให้ได้มีสองมาตรฐานได้ไหมย่างไม่ได้ไม่ได้แต่สังมมไทยต้องไม่มีสองมาตรฐานเพราะฉะนั้นก็มีกินคนจารย์ก็ต้องดูแลหมดบ้านแก้ได้ก็เช่นกันครับเราก็จะไปอีกครั้งหนึ่งด้วยโดยคำโครงการซีเอสอาร์ของแอปโกครับ ในบ้านแกด้ามีอยู่เด็กอยู่70คนเราก็สัญญากับผู้บริหารของบ้านแกด้าว่าเด็ก70คนเนี้ยแอปก้จะดูแลเขาตลอดชีวิตนะฮะแล้วผมก็ไปพูดกับเด็กเองว่าหนูๆทั้งหลายเนี่ยจะต้องโตขึ้นนะ,ะปัจจุบันนี้ร่างกายจะไม่เจ็บไม่ไข้ละแล้วก็จะโตขึ้นร่างกายแข็งแรงที่สําคัญก็คือจะเหมือนคนปกติแล้วก็เป็นกําลังสําคัญของประเทศชาติ เหมือนกับพวกพี่ๆเหมือนกับลุงทุกคนมันก็เป็นกำลังใจเนาะสำหรับ<อ>คนเราที่มีความรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่เขาได้รับในในตอนนี้นะค,ะครให้ความหวังกับเขาแต่มันไม่ใช่เป็นความหวังลมๆแรงๆมันเป็นความหวังที่มีประจักษ์พยานก็คือเพื่อนของเขา20กว่าคนที่ได้ทดลองมาก่อนแล้วนะคะคว่าสุขภาพชีวิตดีขึ้นอย่างไรแล้วเขาเห็นถึงขนาดที่เรียกว่าไปแอบรักแอบขโมยกันกินเนี่ยนะคะก็แปลว่า เขารู้แล้วล่ะว่าไอ้สิ่งที่เพื่อนเขาได้รับนั้นเป็นสิ่งที่ดีเนรังนั้นตรงนี้เนี่ยที่เราเรียกว่าเป็น CSR หรือเป็น corporate social responsibility คือความรับผิดชอบกับสังคมตรงที่ว่าหากสังคมมีปัญหาใดๆป่วยไข้ตรงไหนกำไรกำไรที่พอมีนั้นเนี่ยก็สามารถที่จะ อาเจียดมาเพื่อที่จะทานุบํารุงไม่ให้สังคมมีปัญหาเพราะฉะนั้นเรื่องการที่เด็กติดเอชไอวีนั้นถือเป็นปัญหาหนึ่งของสังคมที่พวกเราต้องช่วยกันเยียวยาเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่แอปโก้เนี่ยทำสิ่งเหล่านี้ที่เชียงใหม่ก็ดีที่ลบบุรีก็ดีก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่จะทำให้เห็นว่าผู้ป่วยที่เป็นโรคเอชไอวีนั้นเนี่ยชีวิตมีความหวังขึ้นอีกเยอะเลยครับแล้วเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรนะครับในปัจจุบันนี้ผมก็เชื่อว่าผู้ที่ติดเชื้อเอชไอวีแล้วใช้ยาาต้นไวรัส วรรสลดลงแม้จะเกิดผลข้างเคียงบ้างแต่วารสลดลงแล้วแต่ก็หวังว่าจะมีอะไรก็ตามมาทำให้เขามี CD4 เพิ่มขึ้นนะค,ะครับเราก็เชื่อว่าคงมีคนอยากจะใช้แหละคุณภาพชีวิตก็จะดีขึ้นครับสมมติว่ามีวันนี้ที่เรามีข่าวออกไปในประเทศไทยมีกลุ่มคนที่ติดเชื้อ h ชีวที่มีพอมีสตังค์เอาไปใช้สมมติสักสองสามพันคนเด๋ยวเขาก็จะ หกเดือนผ่านไปหนึ่งปีผ่านไปคนเหล่านี้หวัดก็ไม่เป็นเหมือนกับที่เราประสบมาครับก็เพื่อนที่ไม่ได้ติดเชื้อ h อซีเป็นหวัดครั้งแล้วครั้งเล่าแต่เขาไม่เป็นเอ๊ะมันอะไรเนี่ยทำไมเขาแข็งแรงกว่าคนที่ไม่ติดเชื้อก็เพราะไม่นมีภูมิคุ้มกันที่สมดุลมากกว่าเขาก็จะถกกันเองนะเขาก็จะคุยกันเองนะในห้องแชทของเขาอะไรนะครับเราจะมีการท้าทายกันหรือเปล่าว่าเอ๊ะหรือว่าฉัน ถ้าไม่ C D 4ปัจปุบันปกติแล้ว L I เชื้อก็ลดลงไปเลยหรือว่าหรือว่าอะไรกันเนี่ยหรือว่าอะไรก็ไม่รู้โทรมาถามรู้อย่างเดียวสุขภาพชีวิตดีขึ้นแน่นอนนะครับแล้วรู้ว่าชีวิตที่เคยคิดว่ามันจะไปเร็วนั้นเนี่ยมันจะอยู่ไปอีกนานเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นโครงการนี้ต้องเรียกว่าเป็นโครงการที่เพิ่มทั้งคุณภาพชีวิตและเพิ่มทั้งเวลาให้กับชีวิตด้วยนะครับ เรื่องที่เราคุยกันเนี่ยถ้าเกิดท่านอยากได้รายละเอียดนะคะโทรมาคุยกับพวกเราเพิ่มเติมได้ที่026464800เรามีรายละเอียดให้คุณเยอะแยะหรือถ้าเกิดว่าไม่อยากจะคุยกับเราโดยตรงอยากจะไปค้นคว้าเองก็เข้าไปที่ www.bimnet.com ได้ไหมคะครับได้นะคะก็จะได้รายละเอียดเยอะแยะมากมายเลยแล้วเราเชื่อว่าครับอนนนึงครับขอขัดนิีนึ่งฮะปัจจุบันนี้เราเปิดเว็บใหม่ www.live แคป,ปซูลอ่างั้นเรา,ไป,าไปที่ลิฟ์แคป,ปซูลอะเราเราเราเขียนให้ดูดตรงนี้เลยเราเขียนดูตรงนี้เลยสําหรับใครที่อยากจะไปดูที่ w w w l เบเป็น p ิฟท์ c o m นะคะก็จะได้เข้าไปดูรายละเอียดแล้วเราก็จะเชื่อว่าท่านเหล่านี้ที่เคยประสบปัญหากับ HIV นั้นจะมีกำลังใจและจะเติบโต อยู่ไปกับเราไปอีกนานเป็นกำลังที่สำคัญของประเทศชาติด้วยควันนี้ต้องขอบคุณาจไมใช่มากเลยครับสำหรับข่าวดีจากแอปโก้แล้ววันนี้เราทั้ง3คนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค,ดดครับ